สวัสดีครับ ในวันนี้จะพูดถึงในหัวข้อสอนลูกฝึกพิมพ์ดีด ภาษาไทยและก็ภาษาอังกฤษ บรรยายโดยวิสันต์ พัวรุ่งโรจน์จาก CIS Training ในการฝึกพิมพ์ดีดนะครับ สมัยก่อนนี่คนที่จะมาฝึกพิมพ์ดีดก็ส่วนใหญ่ก็จะทำงานทางด้านเลขานะฮะ หรืองานพวกธุรการต่างๆ แต่ตอนหลังมาเนี่ยปรากฏว่าผู้บริหารหลายท่านนะครับ ก็เริ่มมาใช้คอมพิวเตอร์กัน เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านก็จะพิมพ์เองนะครับ โดยไม่ต้องไปพึ่งคนอื่น ไม่ต้องไปพึ่งเลขานะฮะ ที่ในการพิมพ์เองเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะใช้วิธีการฝึกเอง แล้วก็ใช้วิธีเขาเรียกจิ้มดีด ก็คือใช้นิ้วชี้สองนิ้วเนี่ยนะฮะ จิ้มจิ้มหาตัวอักษรทีละตัวทีละตัว ซึ่งทำให้มันช้า ตอนหลังมาเนี่ยผมก็ให้น้องๆนะครับ น้องๆนี่ก็คือเริ่มจากปสอง ปสาม ถึงปหกเนี่ยก็สามารถที่จะฝึกพิมพ์ดีดได้ ทีนี้ในการพิมพ์ดีดเนี่ยนะครับจะให้น้องๆนี่ฝึกพิมพ์ภาษาไทยก่อน แล้วค่อยไปฝึกภาษาอังกฤษ ทีนี้ภาษาไทยเนี่ยทำไมต้องฝึกก่อนนะครับ ก็เพราะว่าจะมีตัวอักษรเยอะกว่า แล้วก็จะพิมพ์ยากกว่านะฮะ ทีนี้ในการพิมพ์ดีดตรงนี้เนี่ยเราก็จะใช้วิธีพิมพ์แบบสัมผัสนะฮะ แล้วก็ไปหาโปรแกรม Typing เนี่ยมาช่วยในการพิมพ์นะครับ แต่บางทีก็ไม่สะดวกนะฮะ ก็มีวิธีลัดที่จะสามารถที่จะพิมพ์ได้นะครับ ก็คือไปพิมพ์ภาษาไทยก่อนนะฮะ ลองมาดูครับ ในการพิมพ์ภาษาไทยเนี่ยก็จะมีข้อความนะฮะ ซึ่งที่บนหน้าจอนี้นะฮะ จะประกอบไปด้วยตัวอักษรกอไก่ถึงฮอนฮูก แล้วก็สระอะ สระอา สระอิ สระอี อะไรพวกนี้ ครบทุกตัวนะครับ เพราะฉะนั้นนี่วิธีการพิมพ์ตรงนี้นี่ก็คือ ก็ให้น้องๆเนี่ยอ่านหรือท่องไปก็ได้นะครับ แล้วก็ฝึกพิมพ์พิมพ์ทีละทีละส่วนนะครับ อย่างเช่น ข้อความทั้งหมดนี้ก็คือ เป็นมนุษย์สุดประเสริฐเลิศคุณค่านะครับ ก็พิมพ์แค่นี้นะก็เป็นมนุษย์สุดประเสริฐเลิศคุณค่า พิมพ์ตรงนี้ให้คล่องซะก่อน แล้วก็พอคล่องเสร็จแล้วเนี่ยก็ค่อยไปพิมพ์ ตัวถัดไปนะครับก็คือกว่าบรรดาฝูงสัตว์เดรัจฉาน นะก็พิมพ์ตรงนี้นะฮะจนคล่องเลย แล้วเสร็จแล้วเนี่ยก็มาพิมพ์เป็นมนุษย์สุดประเสริฐเลิศคุณค่ากว่าบรรดาฝูงสัตว์เดรัจฉานตัวนี้ก็ทำตรงนี้นะบรรทัดที่หนึ่งไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งคล่องแล้วค่อยไปทำต่อ ก็คือที่ จงฝ่าฟันพัฒนาวิชาการนะก็พิมพ์เฉพาะตรงนี้นะครับ พิมพ์เฉพาะตรงนี้จนคล่องแล้วก็มาทวนอีกก็คือเป็นมนุษย์สุดประเสริฐเลิศคุณค่ากว่าบรรดาฝูงสัตว์เดรัจฉานจงฝ่าฟันพัฒนาวิชาการ เนี่ยพิมพ์ตัวนี้ให้มันคล่อง แล้วเสร็จแล้วก็ค่อยไปพิมพ์อย่าล้างผลาญลือเข็นฆ่าบีทาใครเนี่ยก็คืออย่าล้างผลาญตรงนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนคล่องแล้วก็มาเริ่มพิมพ์เป็นมนุษย์สุดประเสริฐเลิศคุณค่าจนกระทั่งอย่าล้างผลาญลือเข็นฆ่าบีทาใครเนี่ยฮะนี่ก็คือวิธีการนะครับ แล้วเสร็จแล้วก็ไปทำต่อนะในส่วนที่เหลือนะครับก็คือไม่ถือโทษโกรธแช่งซัดฮึดฮัดด่า หัดอภัยเหมือนกีฬาอัจฉาใส ปฏิบัติประพฤติกฎกำหนดใจพูดจาให้จะจะจ๋าหน้าฟังเอ่ยหลังเอ่ยนี่ก็จะมีไอ้ เครื่องหมายปยานนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ ท่องไปด้วยแล้วก็ฝึกพิมพ์ไปด้วยนะครับอันนี้ก็น้องๆชั้นประถมนี่เริ่มพิมพ์ได้แล้วนะครับ เพราะว่า ค่อยๆพิมพ์ไปเรื่อยๆนะครับ เสร็จแล้วนี่พอพิมพ์คล่องทั้งหมดแล้วเนี่ย ก็ให้ลองจับเวลาดูนะครับว่าที่พิมพ์เนี่ย ใช้เวลานานเท่าไหร่ แล้วก็ถ้าพิมพ์ไปเรื่อยๆเวลาก็จะค่อยๆลดลงนะครับ จนกระทั่งคล่องแล้วเนี่ยก็ใช้ได้แล้วค่อยไปพิมพ์ภาษาอังกฤษซึ่งจะง่ายกว่ามากนะครับ ทีนี้ใน เวลาที่เราไป ใช้งานนะครับเราก็จะสามารถที่จะพิมพ์ ภาษาไทยเนี่ยได้คล่องแล้วก็รวดเร็วนะครับ ในส่วนของ เวลาไปสมัครงานนะครับ เขาก็อาจจะใช้ เป็นมนุษย์สุดประเสริฐเนี่ยนะครับ ใช้เพื่อที่จะทดสอบ พนักงาน หรือคนที่มาสมัครงานเนี่ยว่าเขาพิมพ์ภาษาไทยคล่องหรือเปล่าก็ใช้แค่นี้แล้วก็จับเวลาแค่นั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องๆฝึกพิมพ์ตั้งแต่ เป็นเด็กไปเนี่ยมันก็จะช่วยได้เยอะเพราะเวลาที่ ขึ้น ชั้นมัธยมหรือเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ยก็เวลาที่เราไปทำพวกรายงานพวกอะไรพวกนี้ ก็จะใช้เวลาในการพิมพ์น้อยลงนะครับ อันนี้ก็คือ ฝึกพิมพ์ดีดภาษาไทยซึ่งจะช่วยได้โดยไม่ต้องไปพึ่งพวกโปรแกรมนะครับอันนี้ก็ใช้โปรแกรมพวก Word หรือ Notepad อะไรพวกนี้ก็ได้นะครับ เรียกโปรแกรมตัวนี้ขึ้นมาแล้วก็ฝึกพิมพ์ไปนะครับ อันนี้ก็คือ ฝึกพิมพ์ภาษาไทย เมื่อพิมพ์ได้คล่องแล้วเราค่อยไปพิมพ์ภาษาอังกฤษนะครับ ไปดูต่อนะฮะ ภาษาอังกฤษนี่ก็จะง่ายก็คือมีตัวอักษร ไม่กี่ตัว แล้วก็ A ถึง Z ครบหมดก็คือเป็นประโยคตัวนี้นะครับ ก็คือ The quick brown fox jumps over a lazy dog นะครับ ก็ฝึกพิมพ์ตัวนี้ ถ้าเป็นภาษาไทยแล้วมาพิมพ์ภาษาอังกฤษก็จะง่ายนะครับ ทีนี้ในการวางมือเนี่ย ก็ลองมาดูหน้าตาของพิมพ์ดีดนะครับ วางมือนี้ เราจะวางอย่างนี้นะฮะ อันนี้ก็คือ ฟหกดแล้วก็เอก อา สว ฟหกดนี่ก็คือใช้นิ้วทางซ้ายนะฮะ ก็คือ ฟหกดก็นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อยทางซ้าย มือขวาก็เอก อา สว ก็นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อยนะครับ ทีนี้ไอตัว นิ้วที่ที่เราวางตัวนี้ นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อยเนี่ย นิ้วชี้ นะ พวกที่เป็นสีเขียวทั้งหมดนี่ก็ จะใช้นิ้วชี้ คือก้าวกระโดดก้าวก้าวขึ้นมานะครับ ก็ใช้นิ้วชี้ทั้งหมดมันก็ก็คือพยายามจำเพราะว่าตัวนี้เป็นการวาง นิ้วแบบพิมพ์สัมผัส ซึ่งเราใช้ ทั้ง สิบ นิ้วเนี่ยจะช่วยได้เยอะนะฮะจะทำให้พิมพ์รวดเร็ว ตอนแรกๆอาจจะ ไม่ค่อยชำนาญก็ไม่เป็นไรนะครับ ส่วน นิ้วกลางนะครับ ก็คือกอไก่ตัวนี้ก็ใช้ปุ่มนี่ฮะที่เป็นสีสีนี้นะครับ นิ้วนางก็คือแถบนี้ นิ้วก้อยก็คือทั้งหมดนี้นะครับ ส่วน นิ้วชี้ทางมือขวาก็ เอก นะฮะเอกก็คือทั้งหมดที่เป็นสีเหลืองตัวนี้ อา ก็นิ้วกลางก็คือแถบนี้นะครับ ก็พยายามจำนิดหนึ่ง แรกๆอาจจะจำไม่ค่อยได้ แต่ว่าก็ถ้าพิมพ์คล่องๆแล้วเนี่ย เราก็พยายามใช้นิ้วตามตามนี้นะครับ นิ้วนาง ก็คือแถบนี้ แล้วก็นิ้วก้อยก็คือแถบนี้ นะครับ อันนี้ก็ เริ่มพิมพ์ตั้งแต่ภาษาไทยก่อน แล้วก็ไปพิมพ์ภาษาอังกฤษนะฮะ หวังว่า ในซีดีชุดนี้นะฮะจะช่วยให้น้องๆนะครับ สามารถฝึกพิมพ์ตั้งแต่เด็ก พอโตขึ้นพวกนี้จะใช้ได้ตลอดชีวิตทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษ ขอบคุณที่ติดตามครับ และพบกันใหม่ ในเรื่องถัดไป สวัสดีครับ